สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน วันนี้รายการเลียบพระนครนะคะขอนำเสนอเรื่องราวต่อจากคราวก่อนนะคะเพราะว่าการศึกษาของขัตติยนารี เจ้านายฝ่ายหญิงนะคะที่ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศดิฉันเล่ามาจนถึง การส่งเจ้านายฝ่ายสตรีนั้น ไปเรียนต่อต่างประเทศตามวิถีสมัยใหม่นะคะดังนั้นจากจารีตวิถีจารีตโบราณประเพณีในรั้วในวังเนี่ย การที่จะ เปิดตัวเองออกไปเนี่ยเจ้านายสตรีฝ่ายหญิงเนี่ยกว่าจะเปิดตัวเองออกไปเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศได้เนี่ยก็ต้อง ถือว่าต้องพระบิดานะคะผู้สนับสนุนต้องมีวิสัยทัศน์อย่างมากเลย การส่งลูกสาวไปเรียนหนังสือนี่ก็ถือเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะแต่นี่คือให้ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย เอ่อพอมาถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะคะเจ้านายฝ่ายผู้หญิงเนี่ยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เพื่อจะเสด็จออกไปศึกษาในต่างประเทศมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือมันเป็นความนิยมค่ะมันเป็นความ popular นะคะ popular อย่างหนึ่งว่าเออถ้าผู้หญิงได้มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วมันเท่นะคะ ก็ทำให้มีคนนิยมเนี่ยจะไปศึกษาต่อต่างประเทศมากขึ้นเอ่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในเวลานั้นน่ะนะคะรัชกาลที่เจ็ดเวลานั้นก็ ทรงเอ่อไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ก็ถึงจะไม่ทรงไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แต่ก็ทรง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นที่ไม่เห็นด้วยนั้นแต่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะคะ คือ ขัดใจแต่ก็สนับสนุนก็พระราชทานพระบรมราชานุญาตนะคะ แบบเสียไม่ได้นั่นเองนะคะคืออยากไปเรียนก็เอาให้ให้ไปเรียนอย่างนั้นทั้งๆไม่อยากให้ไปนะ เอ่ออย่างกรณีที่ปรากฏชัดก็คือ กรณีของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาจันทบุรี นฤนาถ คือกรมพระยาจันทบุรีนฤนาถเนี่ยทรงทำหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานบรมราชานุญาต ให้หม่อมเจ้ากมลปาโมชนะคะพระธิดาของท่านเนี่ย เสด็จไปศึกษาวิชาบำรุงรักษาเด็ก ที่ออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ เพื่อจะได้มีความรอบรู้และสามารถและเข้าใจปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมกับนำหม่อมราชวงศ์มารุตบุตรชายนั้นให้เข้าไปเรียนด้วย แม้ว่ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยจะพระราชทานบรมราชานุญาตให้หม่อมเจ้ากมลปาโมชเสด็จไปศึกษาในต่างประเทศได้ แต่ก็มีพระราชบันทึกนะคะแนบมาเพื่อแจ้งให้หัวหน้าราชสกุลต่างๆทราบถึงพระราชนิยมที่ไม่โปรดให้ หม่อมเจ้าหญิงทูลลาไปศึกษาต่างประเทศ บางช่วงบางตอนในพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เอ่อ ก็ เอ่อ เขียนถึง พญามหิธรนะคะ บอกเล่าถึงความรู้สึกในช่วงนั้นว่า ทำอย่างไรให้ทราบพระราชนิยมกันว่าไม่โปรดเสียได้แล้วเป็นการดี แต่เห็นคิดไม่ออกว่าควรจะต้องทำอย่างไรในการที่จะส่งพระราชบันทึกไปถวายเจ้านายหัวหน้าสกุล ฉันก็คิดเหมือนกัน แต่สงสัยว่าจะไม่เป็นการราบเรียบ เจ้านายพระองค์ใดไม่รอบคอบปล่อยพระราชบันทึกหลุดออกไปถึงหนังสือพิมพ์ จะเป็นการกึกก้องเกินสมควร ติดจะเป็นความเสียหายแก่กรมพระจันทบุรีและหญิงกรมหญิงกมลนะคะ หญิงกมลผู้เป็นต้นเหตุ จะได้รับความเดือดร้อนในทางที่หากว่าใครเนี่ยกราบบังคมทูลลา กรมราชเลขาธิการส่งพระราชบันทึกให้ทราบก็ดีอยู่ แต่เกรงว่าจะไม่มีใครยอมถอย เพราะการที่จะกราบบังคมทูลลาก็ย่อมจะต้องไปได้เตรียมการเอาไว้เสียตลอดไปแล้ว หากจะใช้พระบรมเดชานุภาพโดยตรงทีเดียวที่เป็นไปอย่างไร หากมีเจ้านายผู้หญิงกราบถวายบังคมลาอีก ตรัสห้ามตามที่ทรงพระดำริเห็นเป็นความเสียหาย จะเป็นทางปกป้องราชวงศ์พระราชวงศ์ออกมางดงามกว่าที่ทรงแสดงว่า พระราชทานบรมราชานุญาตโดยไม่ได้เต็มพระทัยเต็มพระราชหฤทัยนัก ครั้งเดียวเท่านั้นก็เห็นจะไม่มีใคร กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่ออีก หม่อมเจ้าที่อยู่ในต่างประเทศนั้นเนี่ยนะคะ จะอยู่กันอย่างอย่างไรอยู่กับชนชั้นกลางไม่ฟุ่มเฟือยต้องอยู่ในที่เร็วๆพอใช้ เพราะเงินทองก็ ไม่ค่อยมากนักนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่ ผู้หญิงชั้นสูงจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่เมื่อพิจารณาว่าเออไปอยู่ในต่างประเทศแล้วต้องไปประหยัดไปอยู่กับชนคนทั่วไปที่ชนชั้นต่างๆไม่เหมาะสมเนี่ย เอ่อเมื่อพิจารณาพระราชบันทึกจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีแนวพระดำริในทางจารีตนิยมพูดง่ายว่ายังคงเป็นหัวโบราณนั่นเองนะคะรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ทรงห่วงเรื่องการใช้ชีวิตของเจ้านายผู้หญิงในต่างประเทศ การใช้ชีวิตที่อิสระแล้วก็ไปปะปนกับคนทุกชนชั้นเนี่ยอาจจะนำมาถึงความเสื่อมเสีย พระเกียรติยศ ในทางใดทางหนึ่งได้ ทั้งวิชาที่เรียนนั้นก็ทรงเห็นว่าสามารถที่จะเรียนได้ในเมืองไทย จึงไม่ทรงสนับสนุนให้เจ้านายผู้หญิงไปเรียนศึกษาต่อในต่างประเทศ กระนั้นก็ตามหนึ่งเงื่อนไขสำคัญที่พระราชทานบรมราชานุญาตคือการที่เจ้านายผู้หญิงเสด็จไปเรียนต่างประเทศ โดยมีพระญาติไปอยู่ด้วยหรือได้ผู้ดูแลที่น่าเชื่อถือมีความไว้วางใจถึงจะไปเรียนได้ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีเจ้านายฝ่ายผู้หญิงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสด็จไปเรียนต่อต่างประเทศอยู่เนืองๆเลยนะคะ เช่นพระธิดาในกรมพระจันทบุรีนฤนาถอีกพระองค์หนึ่งก็คือหม่อมเจ้ากัลยางสมบัติ ก็ได้เสด็จไปเรียนที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ จนจบปริญญาตรี นะคะก็ถือว่าเรียนเก่งมากเลยนะคะไปเรียนที่อังกฤษได้เนี่ย วิชาที่เจ้านายผู้หญิงเสด็จไปศึกษาจะเน้นวิชาชีพเฉพาะทางหรือเป็นการเรียนหลักสูตรสั้นๆ อาทิเช่นวิชาครูวิชาพยาบาลวิชาการเลี้ยงดูเด็ก แต่ละวิชาจะเป็นไปตามความนิยมนะคะในเวลานั้นซึ่งต่อมาเนี่ยการประกอบอาชีพของผู้หญิงในช่วงเวลานั้นเนี่ย ขณะนั้นจะมีการศึกษาวิชาชีพพยาบาลภายใต้การดูแลของสภากาชาดสยามอยู่แล้วได้มีทุนการศึกษามอบให้แก่นักเรียนพยาบาลให้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศอยู่แล้วนะคะหม่อมเจ้าพรพิพรพิราชดิศกุลเนี่ยทรงเป็นนักเรียนพยาบาลที่สอบไล่ได้ทุนไปเรียนวิชาพยาบาลที่เมืองมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เอ่อซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นะคะให้ไปเรียนต่อที่ฟิลิปปินส์ได้การที่หม่อมเจ้าหญิงพรพิราชทรงสอบชิงทุนของสภากาชาดสยามได้เนี่ยนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะที่ รัฐบาลโดยไม่ต้องใช้ทุนส่วนตัว แล้วก็ให้ พระบิดาเนี่ยซึ่งเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ออกหน้ามารับรองให้คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องมีใครมาไม่ต้องใช้เด็กเส้นไม่ต้องใช้เส้นสายอะไรนะคะใช้ความสามารถสอบชิงทุนไปได้เลย ใช้เงินของรัฐบาลด้วยไม่ต้องใช้เงินส่วนตัวของตัวเองนะคะ ตามความคิดของกรมชนชั้นสูงต่อมาเนี่ยนะกรอบความคิดของคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ว่าการใช้ชีวิตภายใต้กฎเกณฑ์จารีตของเจ้านายผู้หญิงจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆนะคะไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอีกเปลี่ยนแปลงอีกขั้นตอนหนึ่งท่ามกลาง กระแสโลกนะคะที่กำลังจะก้าวไปสู่ความศิวิไลซ์หรือทันสมัยมากขึ้นกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดาของหม่อมเจ้าพรพิราชเนี่ย ทรงให้โอวาทสั่งสอนความประพฤติของพระธิดา ให้รักษาเกียรติของพระราชวงศ์ และดำรงตนให้เหมาะสมกับความเป็นเจ้า เพราะแม้จะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ไม่อาจปิดบังฐานะที่แท้จริงในความเป็นเจ้าของตนเองได้ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเน้นย้ำกับลูกสาวของท่านเป็นอย่างมากนะคะในการที่จะส่งลูกสาวไปเรียนต่อต่างประเทศเมื่อเปรียบเทียบกับพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ห้านะคะที่เคยพระราชทานไว้ให้แก่ พระเจ้าลูกยาเธอสี่พระองค์แรกที่เสด็จไปศึกษาต่อณต่างประเทศ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกับ พระโอวาทของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เจ็ด โดยสิ้นเชิงนะคะคือรห้ากล่าวไว้กับความคิดของกรมพระยาดำรงแล้วก็พระราชดำริของรัชกาลที่เจ็ดนั้นก็ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะว่ามีมีทัศนคติต่อการไปศึกษาต่อในต่างประเทศเนี่ยของเจ้านายผู้หญิงเนี่ย จะเน้นสำคัญไปที่การใช้ชีวิต เน้นไปที่การความเป็นอยู่เน้นที่ความประพฤติ การรักษาพระเกียรติยศ มากกว่าการให้ความสนใจต่อวิชาที่จะไปเรียน วิธีการเรียนหรือการนำความรู้กลับมารับราชการเพื่อพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวแต่ละรัชกาลทรงย้ำถึงการเรียนของเจ้านายผู้ชายเสมอ ว่าเกิดมาเป็นเจ้าในราชวงศ์จะต้องทำประโยชน์แก่ราชการ เออมุมมองของพระมหากษัตริย์ต่อลูกชายกับลูกสาวนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ เออมองกันคนละมุมเลยทีเดียว เมื่อใกล้จะสำเร็จการศึกษาหม่อมเจ้าพรพิราชทรงปรารถนาจะเรียนวิชาชีพพยาบาลชั้นสูงต่อไปอีก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยเงื่อนไขในสัญญารับทุนทางสภากาชาดต้องพิจารณาว่าจะให้ไปเรียนต่อได้เลยหรือควรต้องกลับมาเมืองไทยก่อน คือเหตุผลสำคัญก็ ประการหนึ่งที่หม่อมเจ้าพรพิราชทรงประสงค์จะไปเรียนต่อ ที่อเมริกานะคะโดยที่ไม่กลับมาเมืองไทยก่อนเนื่องจากว่าทรงเกรงว่าหากกลับมาแล้วจะไม่ได้รับพระ อนุญาตให้ออกไปเรียนต่อต่างประเทศอีกเพราะว่าความเป็นเจ้าเนี่ยมันค้ำคออยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยดังที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีลายพระหัตถ์ถึงหม่อมพรพิราชลูกสาวว่า ข้อที่เกรงว่าถ้ากลับเมืองไทยแล้วขึ้นกับสภากาชาดว่าอย่างไรก็จะไม่ได้ไปเรียนต่อวิชาชีพอีก เพราะเหตุที่เป็นเจ้านี้พ่อจึงได้ฟังทางสภากาชาด ตกลงแลรับรองมั่นคงว่าเป็นไปเช่นนั้น ประเด็นที่ว่านั้นก็หมายถึงว่าทรงสะท้อนให้เห็นว่า สถานะความเป็นเจ้าของเป็นอุปสรรคสำคัญมากๆต่อการไปเรียนในต่างประเทศนะคะ เออเพราะว่าเจ้านายผู้หญิงนั้นการจะอยู่และการจะไปอยู่ต่างประเทศนานๆก็ยังไม่ได้เป็นที่ธรรมเนียมนิยมมากนักในหมู่เจ้าเจ้านายในยุคนั้นนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย หม่อมเจ้าพรพิราชก็ทรงได้รับการคัดเลือกให้ไปเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่วิทยาลัยแบนฟอร์ดกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพราะเป็นผู้ที่มีความ อุตสาหะวิริยะในการเล่าเรียน แล้วก็ได้รับ ได้เรียนวิชาพยาบาลสามัญจนจบหลักสูตรแล้วก็ทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็โรงพยาบาลต่างประเทศในเมืองมะนิลาด้วยนะคะคือว่าจบหลักสูตร ของของโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆในฟิลิปปินส์ด้วย หลังจบการศึกษาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ระหว่างที่เสด็จทรงกลับและแวะเยี่ยมชมกิจการสภากาชาดในฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีและเบลเยียม เจ้านายผู้หญิงอีกสององค์ที่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นะคะเสด็จไปเรียนต่อต่างประเทศในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ หม่อมเจ้าอุบลพันนีวรวรรณ และหม่อมเจ้าออนอำไพเกษมสันต์ ทั้งสององค์เนี่ยทั้งสองพระองค์ทรงแสดงเหตุผลที่ต้องการไปเรียนต่างประเทศไว้อย่างน่าสนใจนะคะ หม่อมเจ้าอุบลพันนีทรงกราบบังคมทูลว่าขอพระราชทานเป็นพ้นเกล้านานมาแล้วที่ข้าพเจ้ามีความหวังใคร่จะไปยุโรปสักครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้ชมภูมิประเทศ และเล่าเรียนแต่ความหวังก็ยังไม่ได้เหมาะโอกาสที่จะสำเร็จบัดนี้ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตว่า เจ้าพี่ดำดำรัสดำรงและพี่หญิงออนทิพยประพันธ์เสด็จยุโรปข้าพเจ้าจึงขอปรารถขอขอไปด้วยแล้วก็จะเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของข้าพเจ้าที่ได้เปิดหูเปิดตาและได้ร่ำเรียนให้เกิดความรู้พอสมควรที่จะได้เรียน เจ้าพี่ทั้งสององค์ก็ทรงยินดีจะพาไปแล้วก็จะจัดให้ได้ร่ำเรียนตามควร ทั้งที่ ข้าพเจ้าจะได้มีเพื่อนพี่หญิงในเวลาที่หลานเล่าเรียน ข้าพเจ้าจึงขอพระราชทานกราบบังคมทูลไปยุโรปกับเจ้าพี่และอยู่ที่นั่นราวสี่ปีตลอดเวลาที่อยู่ข้าพเจ้าอยู่ในความปกครองของเจ้าพี่ทั้งสองพระองค์และจะใช้นามว่า เอ็ม ซี อุบลวรวรรณ ส่วนเรื่องทุนรอนนั้นเสด็จพ่อและพี่ๆจะทรงช่วยเหลือพอที่จะทำให้ไม่เป็นที่เสื่อมเสียพระเกียรติยศแห่งราชวงศ์ได้ก็เป็นเหตุผลของผู้หญิงยุคใหม่นะคะผู้หญิงแนวใหม่ที่มีแนวคิดเป็นหัวก้าวหน้าอยากไปศึกษาต่างต่างประเทศอ้างเหตุผลว่าพี่สาวกับพี่ชายก็ กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศอยู่แล้วดังนั้นก็ขอติดตามไปเพื่อเปิดหูเปิดตา ก็เป็นเป็นเหตุผลที่น่าสนใจนะคะที่ทรงกล่าวอ้างกับรัชกาลที่เจ็ดแบบแบบนั้นนะคะซึ่งในที่สุดท่านก็ทำสำเร็จนะคะได้ไปมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อส่วนหม่อมเจ้าออนอำไพนะคะแล้วก็หม่อมเจ้าจันทรจำรัสเกษมสันต์พระเชษฐภคินีเนี่ยพี่สาวนะคะ ก็มีหนังสือเขียนกำชับไปที่รัชกาลที่เจ็ดอีกนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นพระทัยจากคำกราบบังคมทูลของหม่อมเจ้าทั้งสองพระองค์เนี่ยอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเหตุผลหรือความประสงค์ของการไปเรียนต่อต่างประเทศนั้นเกิดจากความต้องการเรียนรู้โลกใหม่ สิ่งใหม่หม่อมเจ้าอุบลพันธ์นั้นทรงกล่าวด้วยว่าการไปเปิดหูเปิดตา ทั้งสองคือจุดประสงค์ในการเรียนเพื่อรับราชการและพัฒนาประเทศ ส่วนหม่อมเจ้าอุบลพันนีนั้นทรงต้องการเรียนพอให้เกิดความรู้ ในขณะที่หม่อมเจ้าออนอำไพทรงไปเรียนเพื่อหวังที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองในอนาคต ทั้งสององค์ต่างมีบุคคลอ้างอิงเช่นกัน หม่อมเจ้าหญิงอุบลพันนีทรงอยู่ในความปกครองของหม่อมเจ้าหญิงออนทิพประพันธ์และสามพระสวามี ซึ่งเคยมีประสบการณ์ในการดูแลหม่อมเจ้าฤดีวันมาก่อนแล้วส่วนหม่อมเจ้าออนอำไพทรงอยู่ในความดูแลอุปถัมภ์ของหม่อมเจ้า ชัชวลิตเกษมสันต์พระเชษฐาในกรณีที่หม่อมเจ้าออนอำไพนั้นพบ เอ่อแล้วก็ ขออนุญาตในพระราชทานในรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งความสนับสนุนจากครอบครัวจึงเป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่สำคัญนะคะและเป็นปัจจัยสำคัญมาก ในการที่จะช่วยเหลือให้เจ้านายผู้หญิงเนี่ยได้รับโอกาสในการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว ก็อาจจะไม่มีโอกาสเลยนะคะที่จะเดินทางไปต่างประเทศได้นั้นในกรณีของหม่อมเจ้าทิพย์รำไพ รพีพัฒน์นะคะนี่นามสกุลนี้ท่านคงจะคุ้นดี หม่อมเจ้า พิมพ์รำไพรพีพัฒน์เคยจะตามเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ไปศึกษาวิชาพยาบาลในต่างประเทศ แต่พระบิดาคือกรมหลวงราชบดีเลกฤทธิ์เนี่ยไม่ทรงอนุญาตเพราะต้องการให้อยู่ช่วยดูแลวังและกิจการโรงสี หรือแม้กระทั่งหม่อมราชวงศ์หญิงบางคน ถึงจะไม่ได้ไปเป็นเจ้าแต่ก็ถูกห้ามไม่ให้ไม่ให้ส่งไปเรียนในต่างประเทศเพราะความที่เป็นผู้หญิงดังเช่นที่หม่อมราชวงศ์พันทิพย์เทวกุลกล่าวเอาไว้ว่า ท่านพ่อเคยคิดจะส่งข้าพเจ้าไปศึกษาต่อเหมือนกันแต่เสด็จปู่ทรงห้ามเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นลูกผู้หญิง ผลของการไปเรียนต่างประเทศของเจ้านายผู้หญิงในช่วงรัชกาลที่หก ถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ไม่เพียงทำให้ได้รับความรู้เพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาชีพหรือการดำเนินชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นประสบการณ์นะคะได้รับประสบการณ์และโลกทัศน์ใหม่ๆเจ้านายผู้หญิงที่เคยไปเรียนต่อต่างประเทศจึงมักเป็นผู้หญิงที่มีหัวสมัยใหม่ กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบจารีตในสังคมเดิมเช่นการเลือกประกอบอาชีพที่หลากหลาย การเลือกสละฐานันดรศักดิ์เพื่อการสมรสกับสามัญชนเป็นต้น นี่ก็คือเหตุผลสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนะคะในระบบขัตติยนารีศึกษาของบรรดาเจ้านายผู้หญิงนะคะ ในรั้วในวังในยุคหลังของ เอ่อการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง เอ่อ จากสมบูรณาญาสิทธิราชไปเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยนั้นยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงมากๆเกิดขึ้นกับเจ้านายชั้นสูงฝ่ายหญิงนะคะ การไปศึกษาต่อต่างต่างประเทศก็การเป็นการพลิกโฉมใหม่ของเจ้านายฝ่ายผู้หญิงในวังเช่นเดียวกันนะคะมันทำให้การ มีการสละราชสมบัติ <laughs> มีการเรียกไม่ใช่สละสละฐานันดรนะคะของตัวเองเพื่อไปแต่งงานกับสามัญชนกับผู้ชายที่ตัวเองรักไม่ติดกรอบที่จะต้องมีการจับคู่คุมถุงชนให้แต่งกับบรรดาเชื้อพระวงศ์ด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นที่มาของนวนิยายนะคะที่น่าสนใจ ที่เราได้อ่านได้ชมได้ฟังกันมาตั้งแต่อดีตเช่น ปริศนานะคะเรื่องละครเรื่องปริศนาแม้แต่เรื่องพจมานสว่างวงอะไรเงี้ยนะคะบ้านทรายทองนี่ก็เป็นนวนิยายที่อ้างอิงถึงบรรดา เชื้อพระวงศ์ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศ แม้แต่ล่าสุดก็ที่โด่งดังมากก็เทพบุตรจุฑาเทพนะคะของ ไทยทีวีสีช่องสามก็เป็นที่โด่งดังมากทำให้เรารู้จักวิถีชีวิตของคนในรั้วในวังมากยิ่งขึ้นนะหญิงหญิงทั้งหลายที่ไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะมีความทันสมัยสมัยใหม่แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ หลุดจากกรอบจารีตประเพณีสังคมเดิมไปอย่างมากมายวันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะเรื่องราวของขัตติยนารีศึกษา จากจารีตประเพณีในรั้วในวังสู่ วิถีชีวิตใหม่ใน อนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญจรัตน์ลินต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ